นี่ปัจฉิม นิเทศ วันเกียรติยศและปัจฉิมนิเทศของมัธยมศึกษาปีที่สามและปีที่หก โรงเรียนเขมราฐพิทยาคมปีการศึกษาสองห้าหกแปด ประจำปี ประจำปีวันที่สิบเก้ากุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยหกสิบเก้าน้องที่นิติพัฒน์สวนไทยสงฆ์จบม หกพอดีครับผม จบม หกมานี่ก็เห็นพี่น้อง เพื่อนๆมาหลายม สามมสี่ม สามม ห้า ม สามก็แปดห้องม หกก็แปดห้อง หกห้องครับผม เขมราฐพิทยาคม ดอกไม้ดอกกุหลาบเพียบเลยครับมาไล่ของเป็นเงิน ของไผของมัน พ่อแม่พี่ป้านาอาให้กำลังใจลูกหลานเบิดพี่น้อง นี่รุ่นน้องที่นี่หมูเขาอยู่นี่ครับนี่หมูเขา นี่น้องที่ตัวสูงใหญ่ บางมู นิธิพัฒน์สวนไทยสงฆ์สูงร้อยแปด สิบสี่ถึงแปดสิบห้าครับผมนี่หมูเพิ่นม หกทับหนึ่งครับเป็นห้องพิเศษห้องกิฟครับผมห้องพิเศษ ห้องกิฟ ห้องนี้มีค่าเทอม หกทับหนึ่ง มาแล้วมาแล้วดนตรีมาแล้ว หอพอพิทยาคมหรือว่าเขมราฐพิทยาคมอำเภอเขมราฐ โรงเรียนระดับจังหวัดครับระดับอำเภอ เอ่อเรียนดีวิชาการเก่งต้องขอพอ พิทยาคมเขมราฐ พิทยาคมครับ อันนี้คุณแม่น้องพี่ คุณแม่น้องพี่ถือกุหลาบให้น้องที คุณน้องพี่ เขาล่อเลยเขาล่อเต้นนั่นน่ะ จะซาเลยนักเรียนนักเรียนเมื่อก่อนนะซา ปล่อยซาเพลงนักเรียนเมื่อก่อนนี่น่ะ หืม เพิ่นยังแจกดอกกุหลาบหมู่พี่น้อง น้องที่ยังแจกกุหลาบหมู่